โดราเอมอนตอนชิซุกะน่ะเหลอจะติงตัง
เฮ้ย
เธอต้องทำได้อยู่แล้วอะนะ
แต่ว่ามันตื่นเต้นนะสิขนาดตอนซ้อมยังเล่นผิดซ้ำที่เดิมทุกรอบเลยล่ะ ไม่มั่นใจเลย แต่ว่าขอบคุณมากนะโนบิตะที่ให้กำลังใจฉันน่ะนะ
ชิซุกะพยายามเข้านะ
จ้าไปก่อนนะ
โนบิตะ
โดราเอมอน
นี่ชิซุกะนะเขามีเรื่องอะไรเหรอ
เห็นว่าวันนี้มีงานแสดงเปียโนน่ะแต่ว่า เขาตื่นเต้นจนไม่มั่นใจว่าจะทำได้
เฮ้ยชิซุกะน่ะเหรอเอ๊ะแปลกจังเลยแฮะ
จะไหวหรือเปล่านะ
เฮ้ยโนบิตะ
ฮะ
เดี๋ยวตามมาที่ร้านว่างด้วยนะ
พวกฉันมีของเจ๋งๆจะให้นายดูด้วยอ่ะ
ต้องมาให้ได้นะ
อะไรอ่ะ
ของอะไรน่ะ
นั่นน่ะดิแปลกแฮะ อ้าวเอ๊ะไม่มา
ไม่เห็นมีใครมาเลย
นั่นน่ะสิโดนหลอกให้มาอีกแล้วล่ะสิ
ชื่อ
ฮะ
<laughs> ว้าวการ์ตูนที่เพิ่งออกเมื่อวันนี้นี่นะ ของเจ๋งๆที่ว่าคือไอ้นี่อะมั้ง
จะเอ้ยโดบิตะ
อะไรเหรอ
คือบุ้งอยู่ที่หลังนายอะ
เคลียร์ออกให้ดี
ไม่เอาฉันไม่เอาฉันไม่เอา ฉันไม่เอา
หนูอยู่ตรงนั้นด้วยละหนู
หนู ก็ไม่เอาหนูไม่เอาหนูไม่เอา ไม่ชอบหนู
ติดกับเราจนได้อะ
งี่เง่าเต่าตุน
โถ่ไม่ไหวเลยพี่จัง
เราพวกของเล่นต่างหากเล่า
ใช่สมเป็นโนบิตะจริงๆ
แม้แต่มีจังก็ยังหัวเราะเยาะเลยดีละในเมื่อเป็นแบบนี้ฉันจะทำให้ใจแอนกับเซเนโออับอายเหมือนพวกเราบ้างเลย
จะทำไงเหรอ
นี่ไงระเบิดเวลาบ้า ถ้าตั้งเวลาตามที่ต้องการ และเอาไปติดที่ตัวเป้าหมายมันก็จะระเบิดแล้วก็ทำให้เป้าหมายเต้นแรงเต้นกาเหมือนคนบ้าเลยล่ะนี่แน่
เข้าท่าดีแฮะ รอก่อนเถอะใจแอนสนิโอ
เจ้าโนบิตะนี่มันสุดยอดเลยจริงๆนะ
โดราเอมอนจีบบุกออกให้หน่อยที
เอาเสมือนชนะโอะนะ
วิเจ็บใจนักอยู่ต่อหน้าคนเยอะขนาดนี้พวกนั้นต้องอายแทบมุดดินอย่างนี้เลย
ว่าไม่แอน
ไม่ไหวไม่ไหวดีละ ถ้างั้นตั้งเวลาไว้ที่1 นาที อ่ะโนบิตะเอาไปติดที่ตัวของใจแอนกับไซเดโอเลยนะ
เฮ้ยไม่เอาหรอกโดราเอมอนก็ไปเองสิ
เฮ้ยได้ยังไงเล่างานนี้เป็นหน้าที่ของนายนะทำสิ
แต่ว่า
ถ้าไม่รีบแล้วมันจะระเบิดซะก่อนละโอ้แย่แล้ว
อ้าวนี่โนบิตะ
ก็คุณครู
มายืนส่งเสียงไอ้อะไรอยู่ตรงนี้อะฮะ
อ๋อครับคือพอดีแม่ใช้มาซื้อของ
ครับครับ อ่ะเอ้ยไม่อยู่แล้วอ่ะ
โกหก
อะไรโกหกเรื่องคุณแม่อย่างนั้นเหรอ
เปล่าครับไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ
แต่ก็โกหกจริงๆแล้วนะ
ก็ชอบโกหกแบบนี้ทุกทีเลยแล้วสุดท้ายก็ไม่เคยทำการบ้านมาส่งครู
ครับก็ตามที่ครูพูดเลยแหละครับ
ขอโทษนะครับ
แล้ววันนี้ทำการบ้านแล้วหรือยังอะฮะ
คือการบ้านน่ะ ไม่เอาหรอก
เฮ้ยฉันก็ไม่เอาเหมือนกัน
อะไรกันไม่เอาการบ้านอย่างนั้นเหรอ
เอาไปดิ
ไปไหนเอาไป
อะไรไม่ใช่ปัญหาว่าเธอจะเอาการบ้านหรือไม่เอาที่สำคัญคือเธอฟังอยู่หรือเปล่าตอนนี้
ไม่เอา
ฟังไหม
ครับ
ครับ
จะลองต้องแรงละแหล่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  เจ๋ย
โกรธหน่อยพวกเธอ
ขอโทษ
เฮ้ยคอยดูจะหัวให้เต็มเดียวเลย
เอาเลยตีสวยๆเลย
คราวนี้แหละต้องแก้แค้นเอาคืนให้ได้เลย
มีเยอะขนาดนี้คงจะไม่พลาดแล้วล่ะนะ
ดีละ ตั้งเวลาให้มันระเบิดใน1 นาทีทุกอันเลยนะ
นี่โนบิตะแบบนั้นนะคือตั้งเวลา5 นาทีนะ
เอาเหรอ
ฮะ แบบนั้นมัน1 ชั่วโมงแล้ว
โถผิดอีกแล้วเหรอผิดอีกแล้ว
เฮ้ยยังไงก็เอาอันที่ตั้งเวลาไว้1 นาทีโยนใส่ใจแอนกับเซเดโอก่อนเถอะนะ
เอาเลย
สู้เขานะสู้เขานะจ๊ะสู้ๆนะ สู้เขาสู้เขา
เอาล่ะวันนี้ฉันจะโชว์ขึ้นให้ดูว่ามาได้เลยนี่ จะ อะไร
ทำอะไรของนายนะแอนติงตองเหรอ อะไร
ทะลึ่งมาก
จริงๆเลยน่าเกลียดจริง
สำเร็จจนได้ สำเร็จแล้ว
ค่อยสบายใจหน่อย
โนบิตะ
จะครับ
ชิซุกะ สวัสดีครับคุณป้า สวัสดีจ้ะ อีกเดี๋ยวชิซุกะจะต้องขึ้นเวทีแสดงเปียโนแล้วนะ แต่ทำยังไงก็ยังไม่หายตื่นเต้นสักที
เอ้ย
ชิซุกะผ่อนคลายหน่อยสิ
ใช่แล้วใช่ผ่อนคลาย
ขอบใจมากจ้ะไปก่อนนะ
จะไหวแน่เหรอเนี่ย
เหมือนนะที่เป็นห่วงเนาะ
นั่นดิ
ว้
าวว้าวว้าว
เฮ้ยอะ โอ้โอ้ เฮ้ยตายแล้วนั่นไปตกบนหัวชิซุกะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยระเบิดแล้ว
ด้วยดิ
ไม่ทันไม่ทันแหล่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  โอ้เอะโอ้เอะแหล่ อาฮา จี เอ้ย เฮ้ยไปซะแล้วไปซะแล้วดินะอันนั้นน่ะตั้งเวลาให้ระเบิดได้อีก1 ชั่วโมง
มีหวังระเบิดกลางงานแง่ๆเลย
ต้องรีบไปเอาคืนมาแล้ว
ไปแล้ว
ตื่นเต้นไหมล่ะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยคนเต็มไปหมดเลยอะ
แล้วแบบนี้จะรู้ได้ยังไงว่าอยู่ตรงไหนอะ
ก็มาช่วยไม่ได้แล้วแยกกันตามหาเถอะนะ
ได้
เอาเร็ว
เฮ้ยทำไงดีล่ะถ้าเรายังเล่นผิดที่เดิมอยู่แบบเนี้ย ฮะ
ลูกชิซุกะการแสดงใกล้จะเริ่มแล้วนะลูกเตรียมตัวได้แล้ว
แม่คะคือว่าหนู
<laughs> โนบิตะเขาก็บอกแล้วไง ว่าผ่อนคลายนะจ๊ะ
เออ ค่ะ
ไม่ได้เรื่องเลยหาไม่เจอ
เฮ้ยเขาอยู่ห้องไหนกันแน่นะ
โอ้ยเวลาผ่านไป50 นาทีแล้วนะปล่อยเอาไว้แบบนี้ต้องระเบิดตอน5 โมงเย็นแน่เลยอ่ะ
แล้วถ้ามันระเบิดตอนที่ชิซุกะอยู่บนเวที
ก็ยุ่งอะดิ
ยุ่ง
นั่นไงยุ่งเลยเห็นไหมแบบนี้ อย่ายุ่งแน่ๆเลยทำไงดีแย่ที่สุดเลยล่ะ
อ้าวโนบิตะโดราเอมอน มาดูด้วยเหรอจ๊ะเนี่ย
จะ
คุณป้าชิซุกะแล้วครับ ใกล้จะถึงคิวขึ้นแสดงแล้วล่ะเขาก็เลยไปรอหลังเวทีนะจ๊ะขอบคุณมากเลยครับ
เร็วเร็วรีบไปรีบไปเร็วเร็วรีบเร็ว เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไป
อ้าวนี่พวกเธอ
ทางนี้คือ
ข้างในนี้น่ะคนนอกเขาห้ามเข้าไปนะ
แต่ว่าระเบิดเวลาบ้ากำลังจะทำงานนะครับ
อะไรนะระเบิดเวลาจะระเบิดนะ
เดี๋ยวไม่ใช่ระเบิดเฉยๆครับ
มีบ้าด้วยครับ
นี่ว่าฉันบ้าแล้วฮะ
เอายุ่งแล้ว
เฮ้ย
เพราะว่าฉันบ้าได้ไงเจ้าเด็กพวกนี้
ไม่ได้ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ได้ว่า
ไอ้หยุดนะ
โดราเอมอน
ตั้งเวลาให้ระเบิดได้อีก3 วินาที
ทำไง
เอานี่แน่
หยุดนะ ไม่แหละ
เอาไปเลยเอาไปเลยนั่น
ผู้แสดงลำดับต่อไปคุณมินาโมโตะชิซุกะค่ะ
ชิซุกะกำลังขึ้นเวทีแล้ว
โอ้ยแย่แล้วเร็วเข้าเร็ว เร็วเร็วเร็วสิเร็วเร็วเข้าวิ่งเร็ว
เร็วอยู่แล้ว
เฮ้ย ต้องพยายามเล่นไม่ให้ผิดพลาดเด็ดขาด เฮ้ยทำไงดีล่ะตื่นเต้นซะจนนิ้วไม่ยอมขยับเลย
ชิซุกะจ้า
ฮะ โนบิตะ
โนบิตะ โอ้ ยอมเสี่ยงเองเลย
ละแหล่ละแหล่ละแหล่ละ
โธ่เอ้ย
แหล่ละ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 แหล่
โธ่โธ่โธ่
เอ๊ะ
ตาตาตาเอ้ย คือเอ้ย
อะไร
อะไรของเขาเนี่ยมี
ไม่
โธ่
โชว์
หายผิดคิวเหรอ
เอ้ยโนบิตะ
คือ
เฮ้ย เออ
ขอโทษครับ
<laughs>
<laughs> โอ้โห
มาเล่นตลกหรอ
มีตลกมาโชว์
มีตลกค่ะ
ขอบคุณมากนะโนบิตะ
เหรอ
เธอทำให้ฉันหายตื่นเต้นแล้วล่ะ คราวนี้ต้องเล่นได้แบบไม่ผิดพลาดแน่ๆเลย
ชิซุกะ
แบบนี้ก็ค่อยยังชั่ว
ตลกอ่ะ
ดีจังเลยชิซุกะเล่นเปียโนได้โดยที่ไม่ต้องเครียดแล้วล่ะ
เออใช่
เมื่อกี้ตอนระเบิดบนเวทีฉันนึกว่าจะแย่ซะแล้วสิ ถึงบ้าก็ยังทำตัวเป็นประโยชน์อะเนอะ
โถ่เอ้ยโนบิตะก็อ้างแบบนี้ทุกทีเลยนะ
โดราเอมอนพูดเงี้ย
เอาชิเงียบ
เฮ้ย